เราจะมา ดูนะครับ รถพ่วงนะครับรถพ่วงหินนะ ที่นำโดยขบวนรถจากอัสตอมหมายเลข 4307 นะ ขบวน 22 นะครับท่านผู้ชม ออกแล้วนะครับด้วยความสวยงามนะดีเซลรางแดวูนะครับ หมายเลข 42541 นะ มาด้วยความสวยงามนะ เดี๋ยวจะ ไป สำรวจอยู่ ราง2นะท่านผู้ชม นี่คือ <coughs> บพหนะครับหมายเลข 15130 นะ BB จุดนะครับ
กัน คันนี้มันผ่านบ่อยๆเนาะ
เป็น รถที่น้ำหนัก ถึง 9 ตันเลยนะครับน้ำหนักนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะส่วนนี้ก็คือบทขหมายเลข 42214 นะครับ เดี๋ยวจะไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ
บอกว่ามันไม่อยาก
น้ำหนัก แบบ ท่านผู้ชมนะครับคือ
เราเหมือนพี่น้องกันเลย
ข้อต่อมันนี่แบบสวยงามมากนะครับ อ๋อ นี่บรรยากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจให้กับเรานะครับก็มี อากาศร้อนนะเดี๋ยวเรานำขบวนด้วยหัวรถจักรอาร์สตอมหมายเลข 4307 นะ
มันซัดขึ้นตอนนี้ ได้ยินเสียงไหม
หัวรถจักรอาร์สตอมนะครับเสียงเครื่องก็กำลังจะมานะครับ
เอาทำไมมันไม่มัน
พ่วงกันมาทั้งหมด 13 คันนะครับ13
ดับเครื่องไม่ได้
โบกี้นะ
พี่กัน
ทั้งบทขและก็บหพอะไรนะสักอย่าง
คันนั้นมันดับเครื่องได้ไหม สีส้ม รู้ไหม ถ้าเข้าไปในข้างบนตายเรียบร้อยไม่ตาย เรียบ หายใจไม่ออกตาย
ท่านผู้ชมครับเราก็
นี่
จะ พามาสำรวจบทขนะ ก็เขามาเอาหินที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะ ขออนุญาตถ่ายมือเดียวนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ถ่ายด้วยกล้อง ของมือถือนะครับ นี่เรามีทีมงานมาด้วยนะครับแต่ชักช้ามากเลยนะผมก็เลยต้อง ลุยเดี่ยวมาก่อนนะ เต็มมาด้วยความสวยงามนะหัวรถจักรอาร์สตอมหมายเลข 4307 นะครับ เครื่อง MTU นะ สวยงามจริงๆนะท่านผู้ชม ทีมงานชักช้าว่ะ ส่งโคตรเท่เลยนะท่านผู้ชม นี่นะ ก็บอกได้ว่าโคตรสวยเลยนะท่านผู้ชม ว้าว
นี่ล็อกเราล้อ
อ๋อเผาล้อนี่สวยมากเลยนะครับ
ไม่ล็อก
และเสียงเครื่องนี้ก็ มาเต็มเลยนะ
ไอ้ตรงที่มันมีอันนั้นน่ะนั่นแหละ นี่ไง เราไปว่า ที่รถไฟดีกว่า
ท่านผู้ชมครับต้องขอไปที่เราต้องตัดคลิปนะ ก็ไม่รู้ว่าขบวนนี้จะออกตอนไหนนะครับ ก็น่าจะรอ ดีเซลราง 422 นะ น่าจะต้องรอดีเซลรางท้องถิ่น 422 รถเร็ว 135 อาจจะรอนานประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ารถจาก TDI นะขบวน 636 ก็เคยรอมาก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไม 636 มาวิ่งที่นี่นะท่านผู้ชม แต่เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะออกนานเท่าไหร่นะครับ เรา มาดูภายในสถานีรถไฟกันก่อนนะครับ ก็ รถจาก 4307 มาประจำการอยู่สถานีอุทุมพรพิสัยนะ มาตั้งแต่เช้าแล้วนะวันนี้นะครับ วันที่ผมไปโรงเรียนนะครับ ก็เราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็ถ้ามันออกตอนนั้นเราก็จะจบคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ